วันนี้ก็จะมารีวิวบ้านพลอยนภัสนะคะ เปิดประตูบ้านเข้ามาก็เจอบรรยากาศ สไตล์ ยุโรป นี่ก็จะมีเตาสำหรับปิ้ง ย่างบาร์บีคิว นี่ห้องนี้เป็น อ๋อ ห้องแรกที่เจอก็เป็นห้องพูลนะคะ ห้องพูล วันนี้ฝนตก เข้ามาด้านในก็เป็นอย่างนี้นะคะ นี่เป็นห้องพูล นี่ภายในชั้นหนึ่งนะคะ เป็นหลังคาสูง ห้องกินข้าว ห้องนั่งเล่น อ๋อ อันนี้เป็นห้องนอนแรกนะคะ ห้องนอนแรกอันนี้ก็จะนอนได้4คน เปิดไฟ อ๋อ ในห้องนอนก็จะมี ห้องน้ำในตัวนะคะ สะอาดสวยงาม ห้องนั่งเล่นก็มีทีวีอันใหญ่นะคะ <laughs> ห้องนี้นอนได้2คนนะคะ เปิดมาก็จะเจอ สระว่ายน้ำนี่เลย มีทีวี และอันนี้ก็เป็นห้องนอนเด็กนะคะ น่ารักมาก นี่ก็นอนได้3คนนะคะ มีของเล่น ให้เด็กๆด้วย แล้วก็มีห้องน้ำ ห้องนอนเด็กก็จะไม่มีห้องน้ำในตัวนะคะ ห้องน้ำด้านนอก ด้านหลังนี้ก็เป็นห้องครัวนะคะ ห้องครัว มีอุปกรณ์ให้ครบครัน ตู้เย็น และเปิดไปด้านข้างนี้ก็จะขึ้นไปชั้นบนนะคะ บันไดก็จะเป็นวงอย่างนี้ ด้านบนนะคะก็จะเป็น เหมือนชั้นลอยหลังคาสูง
แล้วแม่คิดดู
โอเปิล
อ้าวนู่นไง
<laughs> อันนี้คือห้องนอนนะคะ ที่มี สำหรับ2คน แล้วก็มีที่นั่งเล่น นี่ก็อีกห้องหนึ่งนะคะ เป็นห้องใต้หลังคาชั้นลอย ด้านบนเนี่ยก็จะนอนได้4คน ก็จะเห็นวิวสระว่ายน้ำด้านล่างนี้นะคะ อ๋อ ตรงห้องนอนเมื่อกี้นี้สามารถเปิดทะลุออกไป ด้านข้างได้ไหม อ๋อ ได้ค่ะ เปิดไปก็จะเจอที่นั่งเล่นด้านหน้าระเบียง มีสระว่ายน้ำ บรรยากาศโดยรอบค่ะ ข้างบนนี้ก็นอนได้ทั้งหมด2ห้องก็4คนนะคะ แล้วด้านล่างก็จะมี2ก็เป็น6
เป็นไง
บ้านหลังนี้นอนได้กี่คนนะ
สูงสุด17นับตามหมอน
โอ้17อ๋อ อันนี้ห้องอะไรนะคะ ห้อง
คาราโอเกะ
คาราโอเกะนะคะ แล้วก็มีห้องนอนอีกด้านหนึ่งอยู่ด้านนี้นะคะ ต้องขึ้นบันไดมา
ตรงนี้ก็เป็นห้องเก็บของ
อ๋อ
อันนี้คือห้องเก็บของ
อ๋อ ข้างล่างเป็นห้องเก็บของ
แต่ตรงนี้ก็จะเข้าได้ ข้างบนมีแค่ห้องเดียว
นอนได้
สองห้อง
มีกี่ห้องอะลูกอานำรักคุณนำเลยลูก
น่าจะมีแค่ห้องเดียว
เดินดีๆนะ
ครัว
โอ้ไม่ต้องเดินเลย อ่ะป้าไปด้วย ป้าไปด้วย
คุณหา อ๋ออันนี้ค่ะ
อุ้ย
ให้คุณด้วย คิดว่าสองห้อง
โอ
เตี้ยงก็จะมีสอง
ห้องใหญ่มากเลย
ตรงนี้ ตรง
ห้องนี้นอนได้กี่คนนะคะ
สอง สี่คน
4คน นี่ไง
ที่นอนจะเป็นสอง ข้างนอกอันนี้จะเป็นวิว
โอ้ เปิดไปเป็นระเบียงใช่ไหมลูก
ใช่
ระวังลื่นไม่ต้องเปิดหรอกดูฝนตก นี่เป็นบ้านตรงกันข้ามนะคะ
นู้นบ้านแฮมเบอร์เกอร์
โอเค แล้วบ้านหลังนี้ชื่อบ้านอะไรคะ
พลอยนภัส